สวัสดีค่ะคุณผู้ชมลุงเหิมป้าเทา Channel นะคะ วันนี้พามาชมไม้มงคลอีกไม้หนึ่งนะคะ เป็นใบพลูด่างนะคะ หรือว่าต้นพลูด่างนะคะ ต้นพลูด่างเนี่ยเป็นพืชที่ชอบน้ำนะคะ เราปลูกไว้แช่น้ำมันก็ขึ้นนะคะเนี่ย เลี้ยงไว้นะคะ ใบของเขาจะประมาณคล้ายๆรูปหัวใจเนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูชมดู รูปหัวใจ คนจึงมีความเชื่อว่า ทำให้การคนที่เลี้ยงพลูด่างเนี่ยจะช่วยเสริมบารมี ช่วยเสริมบารมีให้กับคนที่เลี้ยงพลูด่างนะคะ ถ้าปลูกแล้วจะมีคนรักใคร่เอ็นดูอย่างเงี้ย อยู่ใกล้แล้วมีความรู้สึกความสบายความอบอุ่นอย่างเงี้ยค่ะ คลิปนี้ให้มาชมพลูด่างนะคะ เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามลุงเหิมป้าเทา Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ